นี่มีแม่ FC เอาข้าวหลามมาให้
นตรงขึ้นมาเลยจากโบโดมของเรา
อุ้ยไม่ อุ้ยขอบคุณครับ
กับตั้งเอาไว้มีเก้าอี้รอพี่รอน้องจะรอสายบุญสายกุศลสายทานศรัทธาสาธุชนผู้ใจงามน้ำใจบุญกลับได้ขึ้นมานั่งลอยได้สอยเข็มนะแม่นะ
มาเลยถ่ายให้ หนึ่งสองสาม
กลับลอยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะอธิษฐานให้ดีๆเราก็วางลงไปในหลุมลูกนิมิตลูกเอกเสกปราสาท
ขอบคุณครับ
งามโอภาสมากพี่จ๋าพี่ปลูกโพเอาไว้ก่อนจ้า
อันนี้บรรยากาศที่วัดวังน้ำฝนครับ
ไปปลูกโพต้นโพเลยจ้ามองสูงสูงเด้อกราบเดี๋ยวเราเอาไปวางข้างตักคนอื่นข้ามโพเราเวลาเราปิดทองลูกนิมิต
ตำบลบางใหม่อำเภอวังสมบูรณ์สระแก้ว ซื้อแค่น้ำก็ได้
กราบเดี๋ยวเราก็จะเป็นบาปด้วยกันกับเขานะพ่อเนาะเพราะว่าโพพระพุทธเจ้ามีทุกใบเลยจ้าทำบุญหนึ่งร้อยบาทดีไม่ดีได้เฮ
โอ้ฟาดตาดูทีเด้อ ร้านครับ แม่สวัสดีครับ
กราบดีไม่ดีได้เฮเลยจ้า อาสาธุสาธุ
พี่นุชไปบอกอยู่ครับ
กับพี่น้องของเราโคศกก็ตาลายแล้วช่วงนี้แม่ กเพราะว่าสายบุญของเรามีทุกคืนทุกคืนไปจนถึงสี่ทุ่มนู่นละจ้าแม่จ๋าไปออกมาจากแม่หยิบที่กระเป๋าออกมาว่าในมือโคศกต่อแบงค์สร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทได้วัตถุมงคลหลวังพ่อดลใจครับไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะ
ใส่กล่องใส่กล่อง นี่เลย เป็นแม่ FC นะคร บ โอ้ยบ่อดไต่แล้วพี่น้อง ทั้งข้าวหลามทั้งผัดไทยเขาน่ะ
จากไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้เอาอันไหนพี่จ๋าเอาอันไหนจะยี่สิบบาทถามวัดของเราเราก็มีวัตถุมงคลให้นะแม่นะ
จัดไป เออ เลิศ ยังไงแม่มา <coughs> มาเลยครับแม่มา
ต่อแบงค์สร้างโบสถ์ละจากคุณพี่ได้ทำมาแล้วจากอยากจะได้วัตถุมงค
แม่อยู่กลาง
ลผ้ายันถูกลูกนิมิตจากผ้ายันหลวงต่อแบงค์อีกหนึ่งร้อยบาทพ่อมาเรียก่วัตถุมงคลหรือว่าพ่อจะเอาหลวงพ่อดลใจก็บอกนะพ่อนะ
นี่เลยครับร้านแม ดี แม่บอกแม่บอกนุชซี่ไปบอกอยู่นุชซี่เดินไปอยู่แต่ผมก็ลืม
เอานี่เลยพ่อ ได้เลยจ้าพ่อก็ ต่อแบงค์สร้างโบสถ์เอาเงินให้คณะกรรมการหลวงพ่อ
เลย
พ่อไปเลยจ้า นู่นจะไปหาคณะ
ขายดีไหมครับแม่
ขายดีมากเดี๋ยวประมาณสัก
กรรมการนะเราจะได้ต่อแบงค์สร้างโบสถ์ ต่อพ่อจ๋าแม่จ๋าเอาเข้าไปปลูกตรงโน้นเลยจ้าโพเงินโพทองแต่ถ้าเราไม่ได้เข็นรถเราก็เดินผ่านใจนะแม่นะใจยะใจโยใจมหามงคลใจมหาราชใจมหาเศรษฐี
ก็หมดเลย ของเราก็หมดเลยใช่ไหมแล้วงานกี่วันครับแม่ ก็จะ ด
จะเราได้
ี คนนี้เลย
เอาปัจจัยใส่ในใจนะแม่เรียกว่าใจเงินใจทองใจยะใจโย
เดี๋ยวของหมดเข้าไปข้างในนะแม่ ไปถ่ายรูปกับบอสครับ
จากก่อนเราได้บูชาดอกไม้แล้ว
ไปอยู่แล้ววันนี้บอกแล้วบอกว่าเอาแค่ผัดไทยหมดนะไม่ขายแล้ว
เราก็ไปยืนรอกันนะแม่
ขายกัน
แม่แม่รับรับโอเคขอบคุณนะคะนี่ฝาก
นะมองไปขึ้นมา บนโดมเลย
ผัดไทยมีผัดไทยมี
จากโดมมีที่นั่ง
หอยทอด มีผัดซีอิ๊วด้วยนะครับ
ร้อยได้สองเข็ม
นี่เลยนี่เลยนี่เล
บรรจุได้ห้าร้อยสายบุญเลยจ้า
ย ขอบคุณนะครับ
แม่ผ่านบุญมาเลยจ้าแม่ผ่านใจมาแม่จ๋าผ่านใจมาจ้า
ผัดไทยหอยทอดแม่งาม ที่
ค่ะ เปิดฟอร์ที่คุณฮอตซี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดวังน้ำฝนจะได้อหย่าง เป็นอย่าง ย้อนบ่หนึ่งของซ้ำบ่สัว มีไผอยู่นี่บ่ โอ้ยอีกิบขาหับในเด้อสายไฟไอาย เชือก อเสียไม่อายน้ำเนี่ย ถึงหน้างานแล้วนะคะทีมงานเราก็จะนั่งแบบเป็นแถบๆแบบนี้เลย เบยสาวทำอะไรใครที่สนใจทำอะไรติดต่อแม่หมีเลยนะ <laughs> ติดต่อแม่เลยนะ คุณจิรดา
กำลังเครียดอยู่บ่ไหวส่งเพลงหยัง
อ๋อ <laughs> เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ บรรยากาศหลังเวทีนะคะ Happy Birthday คุณนุชซี่ด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ
กำลังกินอย่างอีกลูกพี่หอยเป่ากินแต่เว้นเด้จะน่าจะได้ย่าง
ฮะ เออไม่ใช่อะไรสด
หอยทอด บรรยากาศนะคะน้องๆก็ กำลังแต่งหน้าแต่งตัวคุณบอสซ้ำเอ้ยห้อมคือนานางฟ้ากำลังแปลงโฉมเพราะว่ามีลูกค้าเยอะเนาะร้านเนี้ย ตอนนี้ทีมอาจารย์ดนตรีก็กำลัง sound check นะคะ อันทีมใส่ห่านพี่น้อง ทีมใส่ห่าน อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ วันนี้ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ อยู่ที่วัดวังน้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยังช่วงหัวค่ำนะคะอาจารย์โนจี้ก็จะขึ้นมา sound check นะคะ แล้วก็พี่ๆมือ sound ก็จะขึ้นมา sound check เสียงนะคะ
เหยียบกระเดื่องให้หน่อย
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ มาสนุกด้วยกันเด้อรอบก่อนที่เรามาน่ะฝนตกพี่น้องรอบนี้ก็คือแบบบรรยากาศดีมากๆนะจ๊ะอย่าลืมให้กำลังใจ นี่ สาวสวยมาแล้วนะจ๊ะน้องไม้วรัญญา
ซ้อมเพลง
นี่ ดีนะครับ เอาไว้ก่อน ซื้อมาไว้ก่อนบอมันหนาอะไร ได้ยังกินเนาะแกงเด็กน้อยนี่ อ๋อย โอ้ยซิมึงแน่มันอร่อยบอ อร่อยบอเอ้ยอยากหัวงึกๆล่ะ ไปซื้ออีกเนาะสรุปราคาตัวเหลือร้อยหนึ่ง ซื้อของในงานกี่กะติสุดแล้วว่าซื้ออะไรอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์บอสนะคะ แล้วก็รถบ้านนะคะเผื่อบอสเปลี่ยนชุดนะคะ อันนี้ทีมงาน costume นะจ๊ะ ส่วนหนึ่งก็เสียบพ้นเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังเช็ค เช็คเช็คเช็คด้วยนะ เช็คตลอด บรรยากาศดีมากนะคะหลังเวที บรรยากาศวันนี้นะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะจ๊ะวัดวังน้ำฝนจ้า
ดีค่ะพี่น้องตอนนี้เฮามายางหนางานนะคะพี่น้องแต่เดินไปเดินมาเจอ
ให้พร้อม มา แล้วก็ ไป แล้วเราก็จะนำ
แม่นะคะเพิ่นว่านุชซี่วันเกิดนุชซี่เหรอแม่เลี้ยงเองเพิ่นว่า
ดอกไม้ ธูปเทียนทองในดอกไม้ก็จะมาเจอกองบุญแผ่นที่กองบวชแม่
ขอบคุณนะคะที่จำหนูได้ เพิ่น
กองบวชหน้าปู
เพิ่นเอาเพิ่นติดตามมาสั่นพี่น้องเพิ่นก็เลย
บวชใหม่
เลี้ยงหอยทอดกับผัดไทยนะคะพี่น้อง
กองบวชหน้าชีครูบวชใหม่ แต่แม่นะแม่อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อขอบคุณนะคะแม่ ดีใจพี่น้องดีใจเดินไปไสอ่าเพิ่นก็ฮู้จักนะคะ
นะครับก็
พี่น้อง
ก็ช่วยกันทำบุญได้เลยนะแม่นะเราอยากจะบวชลูกบวชหลานเราไม่มีโอกาสที่จะบวชวันนี้เป็นถึงเวลาแล้ว
ขอบคุณมากๆขอให้ร้านปังๆนะคะหอย ทอดผัดไทย แม่ งามตานะคะ
นะครับเราไม่มีเงินมากมีแค่สิบ่บาทยี่สิบบาทเราก็ได้เป็นเจ้าภาพบวชนาคได้
มื้อนี้งานเขาอยู อืมวัดวังน้ำฝนนะคะอยู่ที่สระแก้วนะคะ
นะครับบวชนาคได้นะแม่เนาะ
ใครมาเที่ยวงานก็มาอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะ
ฉะนั้นนาคของเรานั้นอยู่ประมาณสามสิบกว่าองค์สามสิบกว่ารูปนะแม่
ก็เลยก็มานำพี่น้อง แม่แกเลี้ยงผัดไทยแล้วก็
ถ้าแม่อยากจะอนุโมทนาบุญเป็นส่วนร่วมบวชนาคอุโบสถ์ใหม่บุญใหญ่
หอยทอดให้ฟรีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้องคุณแม่
นะครับฉะนั้นก็
นะคะใจดีจังเลย
อนุโมทนาบุญกับพี่น้องเราทุกคน
ให้ของขวัญนุชซี่ <laughs> ผัดไทยกับหอยทอดนะคะ
ได้ทำบุญบวชนาคอุโบสถใหม่แล้วแม่ก็เดินจงมาหาหนุ่มรูปหล่อ
ว้าว
กันที่นั่งประทับ
สวัสดีค่ะ มาถึงงานแล้วนะคะเหยียบขนเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ยง่ายหนาคือว่าเนี่ยตั้งใจกินผัก กินนี่ยังค่ะ ขนมจีนน้ำยาอะไรอ่ะ อร่อยไหม โอ้พวงผักพี่น้อง ผักเยอะมากนะคะ ทุกคนนี่
กราบสาธ
ผัก ผักหลายแห้ง
ุ
กินเบิดบอ
สาธุสาธุ
โอ้โห ของเราเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจ้า ทุกคนน่ากินมาก แต่เราเป็นเส้นมาม่านะ นี่ ของเราเป็นเส้นมาม่าจ้า น่ากินมากจ้า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปปรุงกันนะจ๊ะ ผักเยอะๆเลยจ้า ตั้งใจกินข้างนอกคุยกับผู้ใด บักแตงเด้อพี่น้องนี่บักแตงนี่ซ้ำนี่เด้อ ยังประโยชน์เราจะกินเบอร์ลายซ้ำใดบักแตง นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวปรุงเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน ไปชิมก่อน อืม อร่อยมาก ถั่วเน้นๆผักเน้นๆ
คุณพระรักษานะแม่นะเดินทางกลับก็ขอให้ได้รับความปลอดภัยนะจ้า
มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะจ๊ะ
ถ้าทำบุญที่วัดวังน้ำฝนได้กำไรกลับไปฝากลูกสาวหลานสาวที่ไม่ได้มานะแม่นะกับลูกชายหลานชายเราก็คือหลวงพ่อดลใจ กับเราอยากจะสมปรารถนาเราต้องขึ้นถ้ำนาคานะแม่ กับขึ้นถ้ำนาคามีดอกไม้ไปกราบขอพรหลวงพ่อสมปรารถนา กับเราอยากจะอยู่เย็นเป็นสุขเราก็ต้องมีผ้าแดงกับผ้าสีแดงแดง กับดอกไม้แดงผ้าแดงกับพร้อมทั้งกระทิงแดงกระทิงทองให้เรา
สวัสดีค่ะ แม่นว่าค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เราได้มากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโน
พี่น้อง เอฟซีว่าในโทรศัพท์คือว่าเป็นแบบนี้แล้วกัน
ทางนี้เลยจ้าทางนี้เลยจ้าคุณแม่ของเรากราบเอาให้คุณพี่คุณพ่อของเรากำลังติดกำลังต่อแบงค์สร้างโบสถ์จ้าวันนี้
มาค่ะทุกคนมากินข้าว
ก็ยังเหลืออีกไม่เท่าไหร่จ้าแม่เหลืออีกไม่ถึงเส้นก็ถึงแล้วนะคุณแม่ขยับมาเลยจ้าต่อแบงค์สร้างโบสถ์กันเป็นกรรมการนะครับเด้
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
ท่านต่อเท่าไหร่เราก็พิจารณาจากกองบุญกองกุศลของเราวันนี้ปีนี้โอกาสดีที่
อืม ตัวอะไรเลยเนาะค่ะ
ทางวัดวังน้ำฝนของเราก็ได้ทำบุญทำกุศลหลายๆอำเภอทางส่วนทางเราก็มีอำเภอ
เอฟซี บอกว่า เอฟ ซีว่า ตัวจริงเขางามแท้ว่าท่านในโทรศัพท์เขาบ่เป็นแบบนี้เพิ่นว่า
วังสมบูรณ์โบสถ์เดียวนะแม่ ถ้ามาเขาชะกันก็รวมแล้วก็
ในโทรศัพท์มันเป็นแบบใดพี่น้อง โทรศัพท์มันผู้หายบ่หรือจังใด
หลายอุโบสถของจังหวัดสระแก้วถึงจะเป็นจังหวัดมีเก้าอำเภอรวมแล้วก็ประมาณ
อ้วนบ่หรือจังใด
กับแปดเก้าอุโบสถเหมือนกันจ้า สาธุ กราบคุณแม่ใจดีเป็นเศรษฐีสร้างโบสถ์สักคนละแบงค์คนละใบนะแม่นะ
อืม
ต่อแบงค์สร้างโบสถ์อยากจะได้กำไรแม่ต้องต่อให้ได้หนึ่งร้อยบาทนะแม่นะ
อร่อยมาก
ต่อเลยจ้ะยี่สิบบาทก็ได้ตรงที่มาบน
ไอ้ บักแตงเพิ่นมาใส่เบิดครับ
พี่น้อง
แม่
บักแตงหลายๆมันพ่อโยกินเบิดแล้ว
กราบโดมมีที่นั่ง
ยังอ่ะ
ลอยได้สมบุญ
พ่อโยกินเบิดแล้ว
บรรจุได้ห้าร้อยสายบุญเลยจ้า
เจ้าของร้านเขาเจ้าสิบอกอย่างนี้เนาะ
มาเลยจ้าแม่ผ่านใจมาแม่จ๋าผ่านใจมาจ้า
เขาเจ้าแนมหนาอยู่เด้
เพราะว่าตรงนี้
อย่าพูดนี่แล้วกันเนี่ยเฮ้ย
ทางลงนะแม่นะ
พูดนี่แล้วกันพี่น้องพูดนี่
แต่เราขึ้นผ่านใจมาเลยจ้า
มันอาจจะเอาจานละร้อย
เดี๋ยวย้อนสอนมันจะไม่ได้บุญเต็มที่นะแม่เพราะว่าทาง
กินเบิดไปประมาณถ้าเป็นหน่วยก็เอ้ยถ้าเป็นโลกอะน่าจะประมาณสองโลบักแตง
สาธุ ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครอง
มันกินก็ มันกินก็กระปุ่นแซ่บพี่น้องกินก็กระปุ่นแซ่บ
จับได้หรือยังเนาะจะพ่อจ๋าต่อบุญสร้างโบสถ์ต่อแบงค์สร้างโบสถ์
กินไหมฮะแซ่บแซ่บปะ
เนี่ย
วันนี้เจอกันที่วัดวังน้ำฝนนะครับ
คนละยี่สิบบาทเราก็รับวัตถุมงคล
อำเภอบางสมบูรณ์
เยี่ยม
อ้าว
กลับให้กับพี่น้องสายธรรมศรัทธาพุทธศาสนิกช้นคนใจงามน้ำใจบุญกับคุณแม่ของเราเปิดกระเป๋าแล้วอยากจะได้
โอ ย ก็คือมาโดปากมาชิมหมด
อุ้ย
อันไหนพ่อจ๋า
วางเลย
เอาไปต่อแบงค์เลยจ้าไปต่อให้มันสูงให้มันยาวเลยจ้า
ไม่แล้วจะความกินเค็ม
ขอบารมีคนละแบงค์คนละใบจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าปีนี้โอกาสวาสนาดีแล้ว
หวานของเขาใส่หวานนะเธอ
ที่วัดวังน้ำผลของเรานะแม่นะ
อร่อยมากร้านเนี้ย
ได้เข้ามาร่วมบุญร่วมกุศลมีพี่น้องสายบุญอย่างมากมายเอาแม่ทางนี้ก่อนจ้า
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันฮะ